สวัสดีครับ nf farm นะครับ วันนี้มาบอกอาการเด็ดแขนงนะครับ ให้รวดเร็วทำงานได้เร็วนะครับ และช่วยให้ ต้นสมบูรณ์นะครับ เมลอนโตเร็วนะครับ ก็เรามั่นใจว่า เราผสมดอกนะครับ ติด แน่นอนแล้วเนี่ย แขนงที่อยู่ด้านบนนะครับ เราออกได้ทั้งหมดเลย วิธีการก็คือแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ หักออกให้หมดเลย ใช้วิธีหัก แล้วก็จะทำงานได้เร็วมากนะครับ อันนี้คือสองแถวนี้ผมเอาออกหมดแล้ว บางคนบอกว่าเมลอนตัวเอง ทำไมโตช้านะครับ ก็นี่เป็นสาเหตุสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวใบทั้งข้างบนกับ กับด้านล่างนะครับ มันจะโต เท่ากันเสมอกันนะครับ ยิ่งทำเร็วจะดีนะครับ มันจะได้สะสมอาหารได้เร็ว เอาอาหารไปเลี้ยงส่วนที่จำเป็นนะครับ ไอ้ส่วนที่เราออกเราออกได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ